จริง
ใคร
โธ่มันไปจำมาแล้วเรียกมันพูดมั่วโอ๊ย
กูว่าชื่อนี้มีชื่อเดียวแล้วที่กูเรียกมันเนี่ย
โอ๊ย โอ้ โห
กูเรียกอยู่คนเดียวไหมใครกูไม่เคยได้ยินเลย
มันมั่วมันเรียกตามครับ อย่า โอ้โหเยอะ
มึงจะปิดคลิปดีๆหรือยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนจะมาตอบคอมเมนต์ของพี่คนนี้นะครับ คนนี้นะครับ เขามาเม้นไว้ว่า ทำไมแอนถึงเรียกเต่า บ้างแห้งบ้างล่ะ บอกที่มาที่ไปด้วยนะอยากรู้ เชิญคุณแอนครับอันนี้ต้องให้คุณแอนครับ
อ๋อแอน
เพราะอะไรครับ
ต้องเป็นคนอธิบายเหรอคะ
เอ้า ก็เพราะแอนเรียกไงไม่ใช่เต่าเรียก
ย้อนไปเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว อุ๊ย
โอ้ยตบโอ้โหมึงแม่งกว่ากูจะเซฟได้มึงก็ตบ
รำคาญ ย้อนไปเมื่อ100 ปีกว่า
อ้าว
<laughs> ยาก
อ้าว
<laughs>
พี่เขาสาระนี่เอาแล้วไม่สาระอ้าว
ก็คือว่ามีว่าเมื่อก่อนอะ เต่าอะมันเป็นคนที่ ผอมแบบผอมมากทุกคนผอมแบบ ผอมสุดๆผอมตัวเล็กกว่าแอนอีกเอางี้เดี๋ยวแอนให้พี่เต่าอ่ะ มันขึ้นรูปสมัยตอนที่มันผอมจัดให้ดูเป็นการประกอบคลิปนี้ด้วย
ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ ทุกคนเตรียมตัวด้วยนะ1 2 3 ปิ้ง
เป็นไงคะกับรูปที่ขึ้นให้ดู และดูสภาพณปัจจุบัน นี่แหละ เหตุผลที่แอนถึงเรียกมันว่าแห้งไอ้แห้งก็เพราะตัวมันผอมมากนี่แหละสรุปเลยก็คือเมื่อก่อนอะตัวมันผอมมากผอมกว่าแอนอีกแอนเลยเรียกมันว่าไอ้แห้งก็มีที่มาก็มีแค่นี้แหละ
สรุปให้ครับ ที่มาของชื่อแห้งที่แอนเรียกว่าแห้งบ้างอะไรบ้างก็คือเมื่อก่อนผมมันผอมมากผอมมากสมัยนั้นตอนที่แบบผมผอมแห้งๆเลยที่ใครก็เรียกแห้งนะ อยากแบบว่าชีวิตนี้แบบโหขอไม่ได้ผมขอน้ำหนักสัก50พอชีวิตนี้ขอแค่50พอแบบให้มันมีน้ำมีนวลคือ มันแห้งจริงอะแต่แห้งในตอนนั้นอะ โถไปอยู่ลพบุรีสาวกรี๊ดอะ เรื่องจริงเรียนราชภัฏนี่สาววิ่งตามอะ พูดไปก็หาว่าคุยอะ
แล้วดูตอนนี้ดิยิ่งกว่าอึ่งอ่างอีกอะและสภาพตอนนี้
พูดขมับแม่งพูดกุ้งอ่างแม่ง ก็ ชอบทรงนี้ มีเมียแล้วไม่อยากหล่อแค่นั้นแหละจบ
จริงเหรอ
จริงผมมีเมียแล้วผมเลยกินเยอะ มีลูกมีเมียแล้วจะไปหล่อเยอะเดี๋ยวผู้หญิงมาชอบเยอะผมไม่อยากให้เมียผมเครียดครับ
คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
แต่ยังไม่จบ ผมว่าที่ไอแอนบอกว่าที่มันพูดบอกว่าสมัยก่อนอะตอนผมเป็นวัยรุ่นอะมันจะบอกว่าผมผอมผมอะไรเงี้ยเลยเรียกผมแห้งใช่ไหมผมว่าจริงแล้วไม่ใช่ มันเรียกตามเมียเก่าผมเพราะเมียเก่าผมมันก็เรียกแห้งเรียกอะไรอย่างงี้อ่ะจริง
ใคร ใคร
โถมันไปจำมาแล้วเรียกมันพูดมั่วโอ๊ย
ใครใคร กูว่าชื่อนี้มีชื่อเดียวแล้วที่กูเรียกมันเนี่ย
โอ๊ย โอ้ โห
กูเรียกอยู่คนเดียวไหมใครกูไม่เคยได้ยินเลย
มันมั่วมันเรียกตามครับ อย่า โอ้โหเยอะ
มึงจะปิดคลิปดีๆหรือยังไง
ไปครับคลิปนี้ก็ไปครับสวัสดีครับ
กูไม่เคยเรียกซ้ำกับใครไอ้เต่า
สาม
สวัสดีค่ะ
จริง จริงควาย เรียกสาม อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เหี้ย ใครใครใคร ใคร